พี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็สิมา วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนูต้มยำปลาช่อนนะฮะ ปลาช่อนนานะครับ เป็นปลาช่อนนาครับทุกคนก็ นี่เลยครับผม
เนี่ยเขาอยากส้มตำสะอม
ปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆ ครับผม ตัวก็น่าจะโลกว่าครับ อันนี้เอามาจากสระของเราเองนะทุกคน ขออนุญาตพูดภาษากลางด้วยนะครับ นี่นะครับ ก่อนกินข้าวอาทิตย์ เอานี่จักหน่อยนึงครับพี่น้อง เจริญอาหารครับ สุดยอด
มันมากินบ่
เอามาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับพี่น้อง มีเมนูต้มยำปลาค่อใหญ่ครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง มะละกอ
กินยา <laughs> กินมาหาอ่างนำตัว เอิ้นว่าอ่าง ซื้อกินในหลายตัวก็มันไม่บัวนำเนี่ย
มากินข้าวนำกันด้วยครับเด้อทุกคน ต้มปลาช่อนนาครับ ตัวใหญ่ๆ บิ๊กไซส์ครับ โลกว่าครับ
แล้วยังไปดึกกาแฟ
เดี๋ยวก็ตอกแตก
เอาตอกแตก กินตอกแตก น้องแม่นตอกแตกก็สิบ่ได้กินเนาะ
แซ่บบ่ ซดน้ำต้มปลาเนี่ย
เหนียวตำ แกงผัก แกงมะเขือทำก็หวาน
อาหารดั้งเดิมที่เราเคยกิน อาหารนี่คือกินแล้วแซ่บ กินอีหลี แซ่บอีหลีครับ อาหารเมนูนี่ บ่ได้กินประดับสังคมครับ อันนี้ของแท้ <laughs> อยู่เรื่องข้าวพ่อลูก ของแท้ ของแท้ ของแท้ลูกอีสาน
บ้านผู้อื่นบ่กินเลย โลก็บ่กิน
บ่ ตำบักหุ่งครับ
เขาสิว่าอ่างไหนจะตำบักหุ่ง
โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ ปลาค่อนาเฮาครับ โอ้ หัว คุณภาพร้านนะครับ เนี่ย
แต่งเขางามเขาบอกว่า
นั่นละ
งามตัว มาไก่
โอ้ แซ่บครับพี่น้อง อันนี้ครับเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องที่อยู่ทางไกลที่กำลังเห็นคลิปนี้นะครับเด้อ ส้มตำครับ